เพื่ออะไร
เอาบ้ามันมาก
พอเข้าแล้วก็ออกแล้วเนี่ยทำงานที่จอดไม่ได้ที่บอกชั่วโมงสุดท้าย เพราะ เดินตามแล้วไปมาได้สามสิบเดือนครึ่ง ซื้อมาก็อย่างกูบอกกูก็ทำงานให้ได้ไอ้เหี้ยก็เดินเข้าเดินออกไหนจะลูกค้า
นี่ไม่โทรมา
ก็ควรดันมาแล้วกู
มีเป็นไม่โทรมา
ก็สุดตัวแล้วแค่นั้นเนี่ย โอ้
อะไรอ่ะ ทำอะไร
สักอย่างนี้จะไม่ได้อ๋อใครเรา
มันจุดมาสวย
แก้ปัญหาล่วงหน้าหรอ
หนูย้อมม่วงมาก
ไม่ไม่ได้
ขนมเยอะเหรอ
คนแก่
อิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอคะ
ปีละโลกเช่นกันมันป๋า
มึงเป็นเหรอ
ไม่ตรวจเท่ากับไม่เป็น
เออ
เออ
แล้วขึ้นมาแบบก็ขึ้นมาแบบกูไงมาเรียนงานไม่ตรวจแล้วกลับไม่เป็นนะ
มา
น้ำลาย
เอาหลานจี
เออ
หมาบ้า
โอ๊ยสั่งไม่
ไม่ตรวจเท่ากับไม่เป็น
ใช่ถูกต้อง
อืม
เราอย่าไปตรวจเลย
ไม่ต้องตรวจแล้วขึ้นมาแบบกู
เราเรารู้ที่เดียวเลยจบ
ตายเลย
เออ
เฮ้ยป๋ากินอยู่
ไอ้ไม่ดูไม่ตรวจหรอกตรวจไป
เก้าเนี่ยโอ้โห น้ำมันจิ้มเปรี้ยวดิ
แม่งเจอปีละโลก
มีเปล่าโรคอะไรอ่ะ
เบาหวานไง
อย่าอย่าไปเป็นอย่าไปเป็นอะไรที่จันทบุรีนะขึ้นไปไม่หาหาไปหาไม่ถูกนะ เขาจะนายขับรถมาส่งด้วย อืม
เจอกูฉีดหน้าในกล้องมือไปไกล
ใจเนยได้เห็น
เฮ้ย
นะที่ห้องกี่โมง
ดึกนึงละ
กี่โมงประมาณ
อืม
เออ
สามทุ่มสี่ทุ่ม
เฮ้ยสี่ทุ่มเลยเหรอ งั้นเดี๋ยวนะเอายาใครอยู่ห้องอ่ะจะได้ให้
ไอ้แป้งก็อยู่บ้านไม่อยู่ฮะไอ้
ไม่มีใครอยู่เลยงั้นเดี๋ยววางที่เตาแก๊สเอาแล้วกัน
ได้
อย่าทาติดต่อนานนะ
อ๋อ
ทาสักเห็นมั้งบอกว่าทาสักสามวันแล้วก็หยุด
ฮะ
เช้าเย็นบาง
เออ ก็ทาก็สามวัน
เช้าเย็นติดสามวันติดต่อกันแล้วก็หยุดแล้วก็สักพักสักประมาณสักกี่วันวะเราค่อยทาใหม่
อืม ทำไม
ของมายัง
รถไม่เหมือนที่ไหน
น้ำเปลี่ยนสมุทรสา
ของมาอย่างนึงนะ
พระรามสาม
มันจะไปเหรอ
พระรามเอ้ยพระรามสามนี่ก็พระรามสองพระรามสอง สมุทรสาครเนาะ
ก็เหลือ
ไอ้ก๊อฟผ่านไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟไปทำงานไปรับเอกสารข้ามวัดอยู่ แต่ว่า
เดี๋ยวนะวางให้ที่ถังแก๊ส
จ้ะ
สี
เอาแล้วทำไมมันถึงทาต่อกันไม่ได้อะ
กูไอเดีย
มันอร่อยนะ
แต่มันในน้ำมันจะเขียวเปล่า
ไม่เราเราแช่เย็นสนิท
มันเป็นก้อน
เออมันไม่แตกตอน
มันกี่วันแล้ว
บอก
ไว้เราไว้เลยพรุ่งนี้เราไว้เลยเออ
สอง
เราสลิมไม่ไม่แตก
แต่ว่า
ป๋าต้องกินตอนแรกๆถ้าแรกๆมันจะเป็นเส้น ถ้าซื้อมาแล้วกิน
แต่อร่อย
จริงเหรอนี่เหรอไม่เอามีเป็นหนึ่ง
เลยมันเป็นเส้น แต่นี่มันกรอบเป็นก้อนเลยเอาไง
ป๋าอันนี้อันนี้ของหนูนะอันนี้ของหนูนะ
ที่ยายกินทำกินกรอบอ่ะ
ป๋านี่อยากกินน้ำผึ้งกรอบอ่ะ เอาละเอาละ
ปวดหัว
ไอ้แป้งอีกกูปะ
ไอ้แป้งถ้ามาลืมอย่าลืมนะ
ไม่ไม่ถ้วยในถ้วยเกียรติ
เดี๋ยวน้าจะวางไว้
เออ
อย่า
มีมานานาต้องถามว่าหนูว่าจะลืมเปล่า ช่วงนี้สมองหนูยิ่งเบลอๆอยู่
เออแมวกระโดดทำหุ่นเออกินน่าเติมเติมดิเติมเออป๋าเติมดิเติมหมดเลยเติมดิ แป้งแป้งข้างในมีซอสมะเขือ
กินแล้ว
โอ้ป๋าด้วย ป๋าป๋าด้วยแป้ง
ป๋า
แป้งแป้งขออันได้ปะ
หนูไลน์แล้ว พรุ่งนี้เขาจะทักหนูนะ
ทำไมอ่ะ
แล้วปกติเขาไม่ทักอ่ะ
ฮะ
แป้งมึงถามจะมึงคิดจะลบมันอ่ะไม่ลบหรอทำไมอ่ะมาเอาหุ่นแรกๆเด้หุ่น